ค่ะ วันนี้เราพามาดูเมฆช่วงเย็นนะคะ ช่วง6โมงนะคะ6โมงกว่าๆนะคะ เราดูท้องฟ้าใกล้จะมืด แต่มีเมฆมา ในรูปแบบเส้นตรงนะคะ ชมนะคะ ถือว่าเป็นฟ้าโปร่งนะคะ มีเมฆมาเล็กน้อย มีเมฆมาเท่านี้เอง เท่าที่เห็นนะคะ นี่รอบด้านเลยนะคะ เมฆปรากฏอยู่ด้านทิศตะวันตกนะคะ ทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกไม่มีเมฆนะคะวันนี้ เห็นไหมคะ ณ ช่วงเวลา 18:30 น.นะคะ แต่พระอาทิตย์ลาลับฟ้าหายไปหมดแล้วนะคะ ดูนะคะกำลังแพนกล้องไปทางด้าน ทิศใต้นะคะ เห็นไหมคะว่าฟ้าเงียบสงบมากไม่มีเมฆเลยนะคะ แล้วนี่ก็แพนมาด้านทิศตะวันออกนะคะ เมฆก็ไม่มีนะคะ แล้วมาด้านทิศเหนือนะคะ ทิศเหนือมีเมฆอยู่เท่านี้นะคะ ซึ่งเป็นเส้นตรงเชื่อมมาด้านทิศตะวันตกนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ เป็นเส้นตรงนี่คือด้านทิศตะวันตกทั้งหมดเลยค่ะ และปลายสายเส้นตรงนั้นมาจากทิศใต้นะคะ ทางต้นไม้สูงๆนี้นะคะ แล้วก็มาชัดเจนด้านทิศตะวันตกนะคะ ตามที่เห็นเลยค่ะ แต่ท้องฟ้าจริงสวยนะคะ แต่เวลาไปขึ้นกล้องแล้วสีอาจจะไม่ชัดเจนไปบ้างนะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นด้านทิศเหนือแล้วนะคะ มีเมฆน้อยเบาบางมาก มีอยู่แค่เส้นเดียวนะคะ แต่ด้านทิศตะวันตกนี่ชัดเจนเลยนะคะเมฆ เห็นไหมคะว่าธรรมชาติงดงามขนาดไหนนะคะ เห็นไหมคะช่วงเย็นฟ้าจะเป็นลานแสดงศิลปะนะคะ ศิลปะบนท้องฟ้าก็คือเมฆ แล้วก็สีสันของเมฆนะคะ ว่ามาแต่ละรูปแบบแต่ละเมฆแต่ละชนิดก็มีชื่ออยู่นะคะ ไปดูในชุมชนบางทีUNSEENจะโพสต์ชนิดของเมฆไว้ให้ดูนะคะ ว่าเมฆอาคัส เมฆแสงคิวพัสคิราอะไรพวกนี้นะคะ มีชื่อทั้งหมด ที่เราเห็นเมฆรูปร่างต่างๆ นั้นมีชื่อนะคะว่าเกิดปรากฏการณ์ของเมฆลักษณะนี้มาจากอะไร อันนี้ก็เรียกว่าเมฆสวยฟ้าใสเลยนะคะ